ยากหวา เอ้า เฮ็ดนั่งดีๆ ถูก่อน ถูก่อน ขอบใจก่อนตี้ โดดเลยเว้ย ขอบใจก่อน เอา จับดีๆ ค่อยๆ กิน เออ ค่อยๆ กิน แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ ค่อยๆ เห็นบ่เปื้อนเบิดละ กินทางนี้ติ นั่น นั่น เหี่ยเบิด เออ แซ่บบ่